ว้ายตายแล้วฉันไปทำงานสายต้องรีบแล้วล่ะ โอ๊ยฉันละเบื่องานจังเลยฉันมักจะไปสายตลอด แต่งานก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนอกจาก deadline ว้ายตายแล้วฉันไปโรงเรียนสายต้องรีบแล้วล่ะฉันเบื่อการเรียนจังเลยทำไมจะต้องมีเรียนทุกๆวันด้วยแล้วเอ้าโอ๊ยอะไรกันเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มันอะไรกันว้ายฉันกลายเป็นนักศึกษาอีกครั้ง เราสลับร่างกันเหรอเราจะต้องเปลี่ยนกลับเดี๋ยวนี้เลย เอาล่ะนะเธอจะต้องไปทำงานแทนพี่เธอทำได้สู้ๆส่วนพี่จะไปเรียนแทนเธอเองโอเคไหมแต่เธอทำงานเนี่ยนะ ฉันไม่ไปหรอก สวัสดีค่ะอาจารย์นั่งลงสิจ้าแนนซี่แนนซี่เป็นอะไรไปเนี่ยทำไมถึงได้แต่งตัวได้ป้าขนาดนี้กันล่ะ แนนซี่มาที่หน้ากระดานแล้วก็แก้โจทย์ข้อนี้หน่อยสิได้เลยค่ะอาจารย์ฉันได้เกียรตินิยมเลยนะจะบอกให้ฮะแน่ใจนะว่านี่เป็นหลักสูตรปกติเอาล่ะฉันจะต้องนึกให้ออกฉันจำอะไรเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ได้บ้างนะ โอ๊ยพี่ใส่รองเท้าส้นสูงเดินได้ยังไงกันเนี่ยการเป็นผู้ใหญ่นี้ทำไมมันลำบากจังโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวฉันใส่รองเท้าพวกนี้ไม่ไหวหรอก โอ้ my god นั่นตู้เสื้อผ้าของพี่นี่นา ว้าวว้าววันนี้ทุกๆอย่างจะต้องเป็นของฉันฉันจะลองใส่ให้หมดทุกๆอย่างเลย <laughs> เรียบร้อยได้เวลาแปลงโฉมแล้วยูยู ฉันจะใส่อะไรดีนะ นี่แหละนี่แหละขอเชิญพบกับน้องสาวคนใหม่ได้เลย ว้าวว้าวฉันนี่สวยจังโอ้ my god นี่ใครกันเนี่ยแล้วไงลิฟจะพาฉันไปสู่ชีวิตของวัยผู้ใหญ่ อะไรกันเนี่ยแนนซี่เธอจะใส่ชุดนี้ไปทำงานไม่ได้นะอ้าวแล้วมันไม่ดีตรงไหนเหรอไปเปลี่ยนออกเดี๋ยวนี้ ชุดนี้สิถึงจะเหมาะเหม่งกับอายุของเธอแล้วก็อย่าลืมเอาแฟ้มเอกสารไปด้วยล่ะ อ้อแล็ปท็อปด้วยห้ามไปประชุมสายเด็ดขาด วันนี้เราจะมาทำข้อสอบกันนะเด็กๆโอเคโอเคน้องสาวฉันจะแก้แค้นที่เธอแต่งตัวให้ฉันประหลาดประหลาดแบบนี้อ๋อยข้อสอบนี้ทำไมมันยากจังฉันจะไม่อ่านคำถามเลยด้วยซ้ำฉันจะเดาๆเดาๆมั่วๆไปเลยเสร็จแล้วค่ะนี่เลยค่ะอาจารย์อ๋อแล้วนี่ก็คือคะแนนของเธอจ้ะ ฮะได้เกรดเอเนี่ยนะเป็นไปได้ยังไงกันแนนซี่นี่โชคดีตลอดเลย และนี่ก็คือกราฟรายได้ของโครงการของเราต่อไปเราจะมาฟังกลยุทธ์กิจการผู้จัดการโครงการอาวุโสของเราเชิญพบกับบอนดี้ได้เลยครับ นี่คือกราฟของเราค่ะและ ลืมเรื่องตัวเลขไปให้หมดเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวเลขเลยโอ้ผีเข้าผีออกหรือยังไงกันเนี่ยเรามาใช้จินตนาการกันดีกว่าลองคิดว่าโครงการของเรานั้นคือปิกาจูทาดา มันดูเหมือนปิกาจูไหมล่ะกราฟนี้คือด้านแข็งของปิกาจูลองดูจังหวะการเติบโตของเราสิเพิ่มสีสันเข้าไปรักษาบรรยากาศที่สนุกสนานเอาไว้ว้าวว้าว คุณช่วยไปที่ห้องทำงานของผมด้วยนะ บอนดี้และนี่ก็คือเงินเดือนของคุณโอ้โหว้าวทำไมเยอะจังเลยล่ะคะ ได้เวลาสำหรับภาษีค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าประกันนี่บัตรเครดิตเอานี่ไปเอาไม่เห็นจะเหลืออะไรเลยฉันเกลียดการเป็นผู้ใหญ่จัง โอ้ยดูดฝุ่นซะเหนื่อยเลยต้องพักซะหน่อยแล้ว โอ้ยแซมจ๋าฉันรักเธอจังฉันก็รักเธอด้วย อีเครื่องดูดฝุ่นนี่นะฉันฝันกลางวันแน่ๆเลย นั่นใครกันอะผู้ชายหรือว่าอะไรสักอย่างละมั้งเดี๋ยวฉันจะไปเปิดประตูละกันสวัสดีครับที่รักวันนี้เรามีนัดเดทกันนะจำได้ไหมว้าวขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้ ว้ายอย่านะ คุณควรกลับไปได้แล้ววันนี้ฉันยุ่งนะคะ อีผู้ชาย ใครกันจะเล่นเกมเด็กๆแบบนั้นได้ ฉันจะอ่านหนังสือแทน โอ้โห ดูเหมือนไม่มีใครเปิดมานานแสนนานแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่สบายเหรอจ้าลูกรักหนูสบายดีค่ะแม่หนูโอเคค่ะนี่จ้าดื่มชาร้อนๆซะหน่อยนะลูกฉันชอบจังเวลาที่มีคนมาดูแลเนี่ย พี่สาวฉันดูดีขึ้นตั้งเยอะเวลาที่ฉันอยู่ในร่างกายของเธอไหนขอดูหน่อยสิว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างโอ้โห หนาวแฮะแต่ว่าฉันไม่กลัวหรอกฉันจะใส่เสื้อผ้าแบบอบอุ่นหรือว่าแบบกิ๊บเก๋กันดีนะก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันกิ๊บเก๋อยู่แล้วละ <laughs> ดูเหมือนว่าอากาศจะทำให้ฉันพ่ายแพ้ซะแล้ว ฉันป่วยฉันอยากให้แม่มาดูแลฉันเกลียดการเป็นผู้ใหญ่ฮัลโหลแม่ขาหนูป่วยค่ะว่าไงนะคะกินยาอย่างนั้นเหรอนี่แม่ดูแลหนูด้วยการบอกให้กินยาเองเนี่ยนะ การบ้านก็ยังน่าเบื่อเหมือนตอนที่ฉันยังอายุเท่ากับแนนซี่เลย ลูกรักลูกนั่งเรียนมานานเกินไปแล้วนะลูกลูกควรจะพักผ่อนบ้างนะจ๊ะจริงด้วยค่ะแม่จะต้องงีบสักหน่อยเนาะนั่นคือสิ่งที่ฉันไม่มีโอกาสได้ทำเวลาที่ฉันเป็นผู้ใหญ่เย้ ฉันรักเตียงของฉันจังเลย แม่ไม่เคยอนุญาตให้ฉันดูหนังสยองขวัญก่อนนอนเลยแต่วันนี้ฉันคือพี่เพราะฉะนั้นฉันจะทำอะไรก็ได้หาหนังที่มันน่ากลัวสุดๆเลยดีกว่า นั่นน่ากลัวจัง ไม่นะอย่าเข้าไปในป่าโอ้ยฉันทนดูไม่ได้หรอกจะเกิดอะไรขึ้นนะว้ายตายแล้วอย่าใช้ขวานสิโอ้ยฉันคิดว่าเธอไม่รอดชีวิตกลับมาแน่ๆแม่อย่ามองหนูแบบนั้นสิคะ ภาค2 นั่นนาฬิกาปลุกเหรอว้ายตายแล้วนี่มันเช้าแล้วนี่นะ แนนซี่ลูกมาช่วยแม่ทำความสะอาดหน่อยได้ไหมจัดการห้องตัวเองหน่อยนะค่ะได้ค่ะแม่แม่ขาแม่นั่งพักผ่อนก่อนนะคะโอ้ยายตัวแสบรกชะมัดเลยโอเคลงมือทำเลยดีกว่า โอ้ยเรียบร้อยสักทีแล้วก็อีตัวนี้มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ว้ายฉันรู้แล้วว่าน้องสาวของฉันน่ะทำความสะอาดห้องยังไง พี่สาวของฉันแอบซ่อนเงินเอาไว้ที่ไหนนะ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่นะ ไม่มีอะไรเลย อ้อหรือว่าอาจจะอยู่ในนี้ ไม่มีพี่สาวของฉันจะทำยังไงนะ นึกออกแล้วก็หนังสือเล่มโปรดของเธอไง <laughs> ใช่จริงๆด้วยฉันเจอเงินแล้วบันดี้เอ๋ยตอนนี้ฉันก็รวยแล้วสิ เป็นบันดี้นี้มันก็ดีจังเลยเนาะแต่เหลือแค่$2เองกระดาษเขียนไว้ว่าอะไรกันเนี่ยสำหรับซื้อของขวัญให้กับน้องสาวนั่นคือเหตุผลที่พี่เก็บเงินเอาไว้อย่างนั้นเหรอแบบนี้ฉันคงไม่ได้ของขวัญแล้วล่ะ ฉันเบื่อกับการเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ โอ้ยูนิคอร์นของฉันฉันอยากจะกลับไปเรียนหนังสือจังชีวิตในวัยเรียนมันไม่มีปัญหาอะไรเลย ฉันก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่จังเลยฉันไม่อยากจะไปเรียนหนังสือแล้วก็สอบอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าฉันแก่เกินไปแล้วล่ะ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนน้องสาวของฉัน ได้โปรดเถอะขอชีวิตของฉันกลับคืนมาเถอะนะนะนะ ฮ่าฮ่ามันได้ผลเรากลับมาอยู่ในร่างของตัวเองแล้ว เย้ ฉันเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งแล้วยูฮูยูฮู คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าคุณอยากจะสลับร่างกับคนอื่นสักหนึ่งวันหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเราแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเท่5ตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom